สวัสดีครับผมนายข้างหลังผมคือโชว์รูม Rolls-Royce ครับ จะมาดูกันครับว่าการซื้อรถยนต์ 60-50 ล้านแบบนี้มันแตกต่างกับโชว์รูมรถยนต์ทั่วไปยังไง ประสบการณ์มันต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ และแน่นอนครับว่าที่เราเห็นอยู่แห่งนี้นะครับคือโชว์รูมของ Rolls-Royce ครับซึ่งเป็นที่แรกในเอเชียในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยที่เขาตั้งอยู่ในห้างด้วยครับ และที่เราเห็นภาพรวมทั้งหมดนี้คือการออกแบบแนวทางใหม่ของทาง Rolls-Royce บอกเลยว่าอันนี้ทำออกมาได้สวยและก็น่าสนใจมากๆ ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ เราอยู่ที่สยามพารากอนเช่นเดิมนะ นี่ทางเข้าทุกคนเห็นแบบนี้น่าจะรู้จักกันดีครับ มันคุ้นตามากๆเลยนะ แน่นอนว่ามันคือกระจังหน้าของรถยนต์ Rolls-Royce นั่นเองครับ มันเป็นการออกแบบที่ดูดีมากๆ ซึ่งเส้นแนวตั้งแบบเล่นระดับแบบนี้มันคือกระจังหน้าที่เราเห็นในรถยนต์ Rolls-Royce หลากหลายรุ่นครับ เอาแนวคิดมาจากทางวิหารแพนธีออนนั่นเอง เนี่ยเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce จัดหนักจัดเต็มมาให้ตั้งแต่ทางเข้าเลย รวมถึงข้างบนนะครับ ตัวนางฟ้าของเรา Spirit of Ecstasy มีมาให้เหมือนกัน ตกแต่งโครเมียมเหมือนกันครับ บอกเลยว่าหรูหรามากๆ ตั้งแต่ทางเข้าแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่ครับ ประตูก็หรูหราแล้วนะครับ เข้ามาข้างใน เราจะเห็นการออกแบบตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ลืมภาพเดิมๆไปได้เลยนะครับ เข้ามาก็เห็นตัว Cullinan Black Badge นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าจอดเด่นสง่าอยู่ตรงกลางแบบนี้ ซึ่งห้องตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางของห้างเนี่ยจะเป็นกระจกรอบทิศทางเลยนะ ก็เนี่ยเห็นทั้ง 2-3 ชั้น เราสามารถมองเห็นของโชว์รูม Rolls-Royce ที่นี้ได้ รถขนาดใหญ่คันนี้คือหรูหราเลยนะ เป็น SUV ที่หรูที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับ นี่คันนี้ก็ตกแต่งสีดำด้วยนี่ ตัวนางฟ้าของเราก็จะเป็นสีดำกระจังหน้าทุกอย่างแล้วนี่ครับ เมื่อเราดูกระจังหน้านะ แอบเห็นอะไรที่มันคุ้นตากับประตูเมื่อกี้ไหมครับ ก็คือดึงเอกลักษณ์มาทั้งหมดเลย ก็เป็นแนวทางออกแบบใหม่ของทาง Rolls-Royce ทั่วโลกครับ และในไทยก็เอามาใช้แล้วในที่นี่ครับ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็ม และไม่ใช่แค่การจอดรถโชว์ปกตินะ นี่มองดูข้างบนครับ อันนี้แหละคือแนวคิดล้ำๆที่เขาใส่เข้ามาครับ ดวงไฟแต่ละดวงเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวแบบ dynamic ได้ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า มันมีลูกเล่นมีแสงสีเล่นแสงเงากับตัวรถมิติตัวรถได้ง่ายมากขึ้น และการออกแบบตรงนี้ ไฟมันจะอิงตามรถที่จอดอยู่ครับ ไม่ว่าตรงนี้จะเป็น Cullinan เป็น Ghost เป็น Phantom ตัวไฟจะปรับระดับความโค้งมนตามตัวรถของเขา แล้วก็ไล่ระดับเล่นสีสันต่างๆ ให้เข้ากับรถแนวทางนั้นๆด้วยครับ นี่แค่เข้ามาเนี่ยก็รู้สึกเลยว่ามันแตกต่างกับที่อื่นๆชัดเจนมากๆ แล้วก็ความหรูหราประสบการณ์ที่พิเศษกับรถราคา 30-50 ล้านแบบนี้ผมว่าเขาใส่ลูกเล่นพวกนี้มาค่อนข้างดูดีมากครับ รวมถึงตัวรถ Cullinan นะครับ ก็นี่มีโชว์พร้อมส่งด้วยนะ ก็ซึ่งเราสามารถ config รถต่างๆได้ คันนี้ก็สามารถเนี่ย config เป็นสีเขียวลายคาร์บอน ก็เป็นโทนสีที่สวยเหมือนกันนะครับ โทนสีเขียวแบบนี้คือโทนมันดูดีมากๆเลย แล้วก็พื้นที่ภายในวัสดุเรื่องของการใช้งานเนี่ย Rolls-Royce เขาจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วครับ หลังคา Starlight Headliner เนี่ยก็มีมาให้เช่นกันในตัว Cullinan นะครับ ก็เป็น SUV ที่หรูหราที่สุดคันหนึ่งในตลาดเลยก็ว่าได้ครับ Feeling ดีจริงๆ ซึ่งคนที่มาดูรถมา config ต่างๆเนี่ยก็จะได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้แหละครับ รวมถึงแค่ทางเข้าเนี่ยครับก็มีที่นั่งต่างๆ และที่สำคัญคือการออกแบบใหม่แนวทางใหม่ของทาง Rolls-Royce นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นก็คือเป็นส่วนที่โชว์ ความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศ อันนี้ของไทยเองก็จะมีการใช้ การออกแบบตกแต่งโชว์โมเดลรถรุ่นใหม่ๆ Spectre นะครับผม Phantom แล้วก็มีตัว Bearbrick ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ซึ่งเนี่ยครับเราก็จะเห็นโมเดลต่างๆ มากมายเลยนะ ส่วน Bearbrick อันนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยก็มีความเป็นไทยเยอะมากๆ เพราะว่าคนที่วาด paint ลวดลายของตัว Bearbrick เนี่ยก็เคยร่วมงานกับทาง Rolls-Royce มาก่อนครับ เป็นแบบนามปากกาว่าคุณปอมชานนะครับ ก็ถือว่าเนี่ย เป็นแนวทางที่เขาพยายามทำให้เอาจริงๆ เหมือนเข้ามาโชว์รูมเนี่ยมันไม่เหมือนแบบเข้ามาแค่ซื้อรถนะครับ ได้รับประสบการณ์ทั้งการนั่งรอตรงนี้ การเข้าไปห้อง config การดูตัวรถยนต์ต่างๆเนี่ยแค่ตรงนี้คือเหมือนกับห้องนั่งเล่นที่บ้านแหละ มีการหนังสือดู bespoke ต่างๆ การตกแต่งครับ แล้วก็จะมีแบบแก้วน้ำขวดน้ำของ Wolf นะครับ ผมก็มีแบรนด์ Rolls-Royce พิเศษเฉพาะด้วยเนี่ย แค่ขวดน้ำอันนี้ก็ราคาเอาเรื่องแล้วนะ แล้วก็หรูหรามากๆครับ ซึ่ง ไม่ใช่แค่นี้นะ เราเห็นแค่ภาพรวมตรงนี้ แต่เขามีห้องลับครับ บอกเลยว่าห้องเนี้ยพิเศษมากๆ แน่นอนครับว่านอกเหนือจากรถที่โชว์นะครับ เราเข้าไปสู่ห้องลับครับผม ห้องนี้เขามีชื่อเท่ๆว่า Atelier ครับ เป็นชื่อที่เอามาจากแนวคิดเหมือนแบบห้องของทำงานของนักออกแบบช่างศิลป์ต่างๆ งานประณีตต่างๆ นั่นเองครับทำให้เข้ามาปั๊บประสบการณ์อันนี้เป็นครั้งแรกในไทยที่ผมได้รับประสบการณ์แบบ ห้อง config ที่หรูที่สุดเลยก็ว่าได้ และเป็นครั้งแรกในไทยที่ใช้บนห้างสยามพารากอนครับ และเป็นที่แรกที่อยู่ในห้างเลยนะ ถ้ามองในอาเซียนเอเชียนทั้งหมดเนี่ย อันนี้เป็นที่แรกที่อยู่ในห้าง เพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะอยู่เป็นโชว์รูม stand alone แต่อันนี้คือเราอยู่บนห้าง ความพิเศษของมัน detail ทุกอย่างเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ครับ เราสามารถเลือกได้ กุ้นต่างๆว่าเราจะเอาสีอะไรของตัวเบาะรถยนต์หรือว่าภายในรถยนต์ Rolls-Royce badge ต่างๆ วัสดุหนังลำโพงเป็นยังไง การเดินตะเข็บได้ยังไง รวมถึงพรมที่เราเหยียบเนี่ยครับ ขนแกะนะ ขนแกะจริงๆครับ มันแบบ นุ่มนิ่มมากโอ้ยนี่สีขาวด้วย บอกเลยว่าแค่เนี้ยก็พรีเมียมแล้วนะครับ และนอกเหนือจากเลือกได้เสร็จแล้ว เลือกอะไรดี สีรถมากถึง 84 สีครับผม ซึ่งต้องบอกตรงว่าอันเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของทาง Rolls-Royce เพราะว่า Rolls-Royce ขึ้นชื่อว่าคุณสามารถ config สีได้ทุกสีบนโลก ไม่ว่าจะเอาสีโทนไหนคุณบอก Rolls-Royce เขาทำให้ได้ครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างพื้นฐานที่เขา setting มาให้ดู ซึ่งไม่ใช่แค่นี้ครับ สมมติถ้าผมอยากได้สี two-tone แล้วมันจะดูยังไงนะครับ เราสามารถเปิดตัวเกะตรงนี้ขึ้นมา สมมุติเราอยากได้ตัว base รถเป็นสีแพลตินัมแบบนี้ แล้วอยากได้ถ้าอยากได้ top แบบสีอันนี้ คู่กับสีอะไรดีนะ มันจะสวยไหม ผมอยากได้สีน้ำเงินเข้มแบบนี้ Midnight Blue นะครับผม แล้วว่าถ้ารถออกมาเป็นยังไง เขาออกแบบอันนี้มาดีมากๆเลยนะ ผมชอบมากเลยอะ คือเราวางปั๊บ มันจะกลายเป็นตัวรถ Rolls-Royce เลยอะ มันก็จะเห็นได้ว่าถ้าใส่อย่างเงี้ย รถหน้าตามันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่แบบเนี่ย เราสามารถใส่อย่างนี้ได้เลย นี่นะครับ เราเห็นว่าอันนี้เป็นรูปทรงของ Rolls-Royce พื้นฐานของเขาแล้วกันว่าถ้าเล่นสี two-tone อย่างเงี้ย หน้าตาตัวรถมันจะเป็นยังไง เขาคิดมาดีนะ แบบดูคิดพวกอะไรพวกนี้ detail มาดี และถ้าคุณอยากรู้ว่าสีพวกนี้ ถ้าเจอแสงแดดเป็นยังไง สมมติผมชอบสีส้ม ส้มอันนี้ Magma Red สีแดงนะครับผมประมาณนี้ คู่กับสีอะไรดี Arctic White แล้วไปดูกันครับว่า มันจะอยู่บนรถ มันจะเป็นยังไง หน้าตาอะไรยังไง เราสามารถมานั่งส่วนของโต๊ะตรงนี้ได้ครับ ซึ่งโต๊ะตรงนี้ เขามีการออกแบบที่ใช้ไม้พวกนี้นำเข้าทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ก็บุหนัง และเราจะเล่นกับแสงสีได้ว่ารถที่เราจะซื้อที่เราจะสั่งเนี่ย สีแดงกับสีขาว มันได้ไหม และโคมไฟมันก็สามารถปรับระดับได้ครับ สมมติ อยากได้แสงใกล้ๆ คุณสามารถ กดขึ้นลงอย่างนี้ได้อันนี้แสงขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นแบบไม่เข้มมากเป็นยังไง เราสามารถเล่นกับโคมไฟข้างบนได้ครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของทาง Rolls-Royce ที่เราสามารถแบบปรับดึงลงขึ้นลงอย่างนี้ได้ แล้วก็โต๊ะพวกนี้ เรื่อง lighting กับแสงสีเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ และ Rolls-Royce เขาคิดมาอย่างดีมากเลยว่า แสงประมาณไหน ความสว่างประมาณไหน โทนสีที่ออกมาประมาณไหน โคมไฟก็สามารถเปิดปิดหรือว่าปรับระดับแสงให้มืดสว่างได้ ผ่านการควบคุมแบบ ไม่ต้องสัมผัสแบบนี้ครับ นี่ก็ถือว่าแค่โคมไฟเนี่ย ก็ทำได้มาดูดีมากเลยนะ เนี่ยหรี่แสงต่างๆได้ด้วย เป็นจุดเด่นหนึ่งที่เขาคิด detail มาทุกส่วนจริงๆครับ ซึ่งสีก็เยอะมากจริงๆนะครับก็ลิ้นชักเขาก็อิงสีตามข้างบนนะว่าเป็นส่วนฐานตัวรถหรือว่าส่วน top ตัวรถนะครับ นี่แค่งานเนี่ยไม้ก็ดูดีและเล่นลวดลายตัดขวางแบบนี้ และไม่ใช่แค่สีได้ เขายังมีให้เลือกก็คือตัวลายไม้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาใช้ไม้จริงทั้งหมดแต่ละโซนทวีปประเทศ ใช้ทั้งต้นลายเดียวกันให้มันต่อเนื่องกัน แต่ละคันเนี่ยลายจะไม่เหมือนกันนะครับ แม้คุณจะเลือกสีนี้แต่ต้นไม้ตามธรรมชาติ ไม่มีทางที่จะได้ซ้ำกันแน่นอน ก็เนี่ยมีสีเข้มสีอ่อน แบบนี้เยอะมากและผิวสัมผัสแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกัน ผมมองว่าอันเนี้ยดูดีมากเลยอะ่ะ มันก็จะบอกว่าไม้มันเนี้ยมาจากโซนประเทศไหน ใช้ต้นไม้อะไรยังไง ก็จะมี detail บอกนะครับผมชื่อแต่ละอันก็แตกต่างกัน หรือว่าถ้าแบบแนวคลาสสิกย้อนยุคหน่อยก็จะเป็นลายไม้แบบ เคลือบเงาที่เป็นโอ๊กอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเห็นแล้วนะยุคนี้ แต่อันนี้แหละคือความหรูหราที่พวก Phantom น่าจะชอบกัน หรือว่าคนมีอายุหน่อยก็น่าจะชอบ แต่ถ้าวัยรุ่นนะครับก็สี Piano Black หรือว่าลายคาร์บอนที่เป็นลายพิเศษของทาง Rolls-Royce นะครับ นี่ก็จะมี เล่นลวดลายซึ่งเป็นคาร์บอนจริงๆด้วย ทุกอย่างมันคือแบบดีจริงๆอะ feeling ผิวสัมผัสนะครับผมของตัว Rolls-Royce เขาทำมาสมราคาแหละที่แบบรถทำไมราคามันสูง เพราะว่า detail พวกนี้แหละเขาใส่ใจครับ รวมถึงอันนี้ from Goodwood to Bangkok นะครับผมก็คือจากต้นกำเนิดมาสู่ในไทยของเขา ตัว Spirit of Ecstasy นะครับผมนี่เล่นลวดลายโชว์แบบนี้สวยงามเป็นลายแบบขึ้นรูปแบบนี้ ตัวร่มนะครับผมก็มีโชว์ด้วยว่าร่มที่เราเห็นเนี่ย feeling เป็นยังไงที่อยู่ในตัวรถที่ซ่อนอยู่ตรงประตูเนี่ยที่เราชอบกดเล่นกันอ่ะอันนี้ก็จะมีด้วยว่าพื้นฐานสีแดง สีดำสีน้ำตาล และสามารถ config ได้ รวมถึงตัวโลโก้นางฟ้าของเรานะครับ คุณอยากได้สีแบบด้านอย่างนี้ feeling มันดีมาก หรือจะเป็นสีแบบออกทองทองแดงหน่อยครบคล้ายๆ rose gold บ้าง แล้วก็สีทอง คุณสามารถ config เลือกได้ทั้งหมดและมันโคตรหนักเลยนะครับผมเนี่ย คืองานพวกนี้ทำได้ดีมาก และคุณอยากได้เป็นคริสตัลแบบใสๆเรืองแสงก็มีให้เลือกเช่นกัน มีโชว์โมเดลรถ มีโชว์ตัวแก้วแชมเปญนะครับผม และนี้คือจุดเด่นที่ผมอยากให้เห็นแต่ไม่รู้ว่าจะมาไหม คือตัว Starlight Headliner ที่ครั้งนี้มากกว่าแค่อันเดิมครับ มันมีดาวที่อิงกับพวกท้องฟ้าดาราศาสตร์จริง ๆ ว่าดาวตกมันขึ้นตรงไหนไปจบตรงไหน ดาวเหนือดาวอะไรต่างๆ คือทุกอย่างเนี่ยอิงตามท้องฟ้าที่เราเห็นจริง ๆ แล้วก็เอามาใส่บนหลังคาของ Rolls-Royce ครับ ซึ่งเป็น option ที่ต้องเพิ่มเงินแล้วก็บอกเลยว่า หรูมาก คือถ้ามองด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยเนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นดาวตกแล้ว มันจะขึ้นแบบสลับไปเรื่อยๆครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าจะมาเส้นไหน อิงตามดาวตกจริง ๆ บนของโลกเราครับ และเมื่อมองดีๆเนี่ยมันจะมีความสว่างแต่ละดวงแต่ดาวเนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งมันไม่ใช่ LED มาแปะๆๆๆมันคิดว่าความสว่างแต่อันเนี่ยตามของจริงมันเป็นยังไง มุมมองเวลาเปลี่ยนมุมมองเนี้ย อันไหนสว่างสุดเนี่ยพอหันด้านนี้ปั๊บ3ดาวนี้สว่างตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็ เป็นแนวคิดที่ detail ดีมากๆครับ และนอกเหนือจากนี้ก็มีการโชว์ พื้นที่นั่งรอต่างๆมา และที่สำคัญคือตัวด้ายก็มีสีให้เลือกเพิ่มเติมอีกครับ แล้วก็จอ config ขนาดใหญ่มาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่า config รถยนต์ของ Rolls-Royce เป็นยังไง แต่ก่อนจะไป config อ่ะให้ดูนี้อีกนิดนึงแล้วกัน ตัว เบาะหนังของทาง Rolls-Royce ครับ อันนี้คือหนังแท้ หนังแท้เลยอ่ะ แต่ละอายเนี่ยเห็นไหมหนังแท้ลายมันจะไม่เหมือนกันครับ ไม่ว่าคุณจะผลิตมาแค่ไหน และผิวสัมผัสเนี่ยคุณสามารถเลือกสีได้ทั้งหมดเลยว่า สีของตัวเบาะ เราเนี่ยจะเป็นยังไง และอิงไปกับด้ามของร่มที่เรา config ด้วยว่าเบาะอันนี้สีร่มแบบนี้จะออกมาเป็นยังไง และดูสีทั้งหมดเลยครับ เยอะมากนะ คุณสามารถเลือกสีเบาะได้เยอะจริงๆอ่ะ แล้วก็ด้ามร่มก็จะเปลี่ยนแปลงตามสีเบาะที่เราเลือกครับ เนี่ยคุณอยากได้เบาะสีโทนไหน และอันเนี้ยคือ หนังแท้ทั้งหมดนะครับผม นี่สีนี้คือเด่นที่สุดในประเทศแน่นอน เนี่ยคุณสามารถดูหนังได้ผิวสัมผัสหนังได้ว่าเป็นยังไง และกลิ่นของหนังแท้เนี่ยหอมมากๆเลยครับมาถึงส่วนที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยครับ คือการ config ของตัว Rolls-Royce Cullinan เป็นซีรีส์ 2 แล้วนะ นี่เราเห็นเนี่ยคือหน้าตาใหม่ของตัว Cullinan แล้วครับ ยังไม่มาไทยนะ แต่ config ได้ เราสามารถเลือกสีมากกว่า 100 สีได้เลยอ่ะ เนี่ยคือเลือกสี standard นะครับผมแล้วก็คอลเลกชันพิเศษก็ต้องเพิ่มเงินต่างๆ มากมายโอ้อันนี้คือเหลืองมาก เนี่ยครับ สามารถจิ้ม config ได้ทั้งหมดเลย ที่เราเห็นตัวโมเดลเมื่อกี้แหละ อันนี้สามารถเลือกได้ครับ แล้วก็เลือกได้ว่าสีที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแบบ monotone หรือว่าเล่น two-tone ตรงฝากระโปรงได้ ล้อ 22 นิ้ว หรือจะเอาล้อแบบธรรมดา สีขาว สีดำ 22 นิ้วเลือกได้ทั้งหมดเลยครับอ่ะลองกดเล่นๆดูเราเอาสีอะไรดี มาดูครับว่า config รถหน้าตาออกมาเป็นยังไงครับ ตัวรถผมขอสี Magma Red แล้วกัน จากนั้นเราก็เลือกได้ว่าตัว Spirit of Ecstasy เนี่ย จะเอาแบบไหนครับ จะเอาแบบธรรมดา สีเงินโครเมียมแบบนี้ หรือว่าจะเป็น Solid Silver เงาขึ้นมาหน่อย หรือจะเป็น Carbon Fiber สีดำแบบนี้ หรือจะเป็นแบบเรืองแสงคริสตัล ซึ่งสามารถเลือกเป็น Uplift Spirit of Ecstasy ได้ครับผมก็เนี่ย ตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มาเรื่องของ Wheel Detailing ดีกว่า เป็นโคมตัวดุมล้อเนี่ยที่มันไม่เคยหมุนเนี่ยครับผมว่าจะเลือกเป็นแบบไหน เป็นตามสีตัวรถหรือเป็นตัวโครมก็ได้ เบรกคาลิปเปอร์สีส้ม สีน้ำเงิน ฟ้าๆอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลย เนี่ยคือมันตกแต่งได้เยอะมากจริงๆครับ ซึ่งเมื่อเรา config เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตัวรถโชว์แบบนี้เลยว่าเนี่ยเราเลือกสี Magma Red Two Tone แบบนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแบบมุมมองตัวรถต่างๆ ได้หมดเลยครับ ผ่านตัวหน้าจอ ด้านข้างมีเส้น coach line ยังไงอะไรบ้าง สีตัวดุมล้อ เนี่ยคือเราภายนอกภายในนะครับผม ภายในก็สามารถเลือก detail ได้อีกว่าจะเอาสีแบบไหน เบาะชมพูไปเลยอย่างนี้ดีไหมนะครับผม ซึ่งมันเลือกโทนได้ทุกอย่างของตัวรถ นี่ แล้วก็ลายไม้ไม่เอาไม่ชอบนะครับผมเป็นแบบสีดำ คือมันเลือกได้เยอะจริงๆอ่ะเราแบบ config ทั้งวันได้เลยครับ ซึ่งแนวคิดของห้องเนี้ยเขาบอกว่า เป็นห้องที่อยากให้คุณอยู่ config รถได้ทั้งวัน โดยที่รู้สึกสบาย comfort และก็ไม่มีใครมารบกวนครับทำให้ผมสามารถ config ไปเรื่อยๆได้นะครับผมราคาค่อยว่ากันจะ 30 ล้านเริ่มต้น 38 ล้านเริ่มต้น แต่ไปจบที่เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องรุ้นกันอีกทีหนึ่งเนี่ยครับมันจะมีโมเดลบอกเลยว่าประตูเปิดออกมาคุณจะเห็นโทนสีแบบนี้ ปิดประตูเป็นยังไงเบาะข้างหลังเป็นแบบอย่างนี้ เห็นลายไม้ตรงกลางลายคาร์บอนตรงกลางขนาดใหญ่อะไรยังไงครับ ก็คือภาพรวมของตัวรถทั้งหมดครับผมก็จะสรุปออกมาว่าราคาประมาณเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะ เราไม่ค่อยเห็นแบบพวก ตัวรถที่เราสามารถเข้ามาดูห้องแบบนี้ได้ ถ้าเราไม่มาซื้อจริงๆ ซึ่งห้องเนี้ยถ้าเราสนใจอยากเข้าก็ต้องเป็นคนที่ติดต่อทางเซลล์แล้วเขาก็ต้องจองนัดคิวก่อน ไม่สามารถเดินเข้ามาเปล่าๆได้เลย มาถ่ายประสบการณ์ห้องตัวนี้ให้ฟังกันครับ บอกเลยว่าทุกส่วนของตัว Rolls-Royce เนี่ยเขาคิด detail มาตั้งแต่ตัวรถ ยันห้อง config ที่เขาเรียกว่า Atelier นั่นเองครับ ก็หวังว่าจะได้รับประสบการณ์ดีๆนะครับ ในการที่ถ้าคุณมาซื้อรถยนต์ Rolls-Royce มาดูรถเนี่ยที่นี่มันได้รับประสบการณ์ที่มันแตกต่างกับรถยนต์ทั่วไปยังไง กับรถที่ราคาเกือบ 50 ล้านแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทาง Rolls-Royce เนี่ยเขาพยายามใส่ใจใน detail ทุกๆ อย่าง ตั้งแต่ประตูทางเข้าจนถึงห้องที่ config แบบเนี้ยคือทุกอย่างคุณสามารถเลือกได้ทั้งหมด รถคันนี้มีความเป็นตัวเองสูงมากๆ สมกับราคาที่เขาจ่ายเพิ่มสมกับทุกส่วนที่เขาพยายามตั้งใจให้ออกมาเป็นแนวทางใหม่ของทางโชว์รูม Rolls-Royce แบบนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่คนทั่วไปอาจจะหาได้ยากมากๆ ถ้าไม่มาจองไม่มาซื้อรถยนต์ Rolls-Royce แบบนี้ครับ และในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณทาง Rolls-Royce Motor Car Bangkok นะครับที่เชิญให้ทาง TechHangout AUTO มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่เป็นแนวทางการออกแบบใหม่ของโชว์รูม Rolls-Royce แบบนี้ครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมนายต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ